ไหน
เออ เล่นไป เล่นไป เล่นไปเล่นไป
ไหน
เล่นไปก่อน เล่นไปก่อน
ดู
เล่นไปก่อน
ดูหน่อย
ไปเล่นก่อน
ดูหน่อย
เล่นทีเดียวเลย จะได้ถ่ายทีเดียวเลย จะเก็บแล้ว เอาให้ดูตอนโต ว่าซึบึแค่ไหนนี้ ดูทำ สนุกไหมครับ
ดู
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ พี่เวสสนุกไหมครับ วันนี้หวยฮานอยออกอะไรครับ
8 9
89อะไรครับ
8 1
เลขสองตัวออกอะไรครับ
8 9
บอจริงนะ
9